พาคุณผู้ชมไปซื้อไข่กันหน่อยนะคะ
ดีครับ
ไปที่เชียงใหม่ตามหนุ่มสองคนไปซื้อไข่นะคะไม่รู้ไปซื้อไข่อีท่าไหนเล่นเอาเรียกว่าคนที่เป็นเจ้าของร้านเป็นพนักงาน
ค่ะ
เออ
ร้านตัดผมอะ เคืองอย่างแรง
เอ้า
ค่ะ
ซื้อไข่แล้วทำไมไม่เอาไปใช้ที่บ้านเอามาให้ฉันทำไม
เออ
นี่ค่ะชายสองคนนี้นะคะเข้าไปเขาไปซื้อไข่ร้านเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตลาดหนองหอยที่เมืองเชียงใหม่เนาะดูแล้วก็ไม่น่าแปลกอะไร
เนี่ย
แม่อาจจะให้มาซื้อไข่หรือเปล่า
อืม
ที่วงกลมไว้นี่คือเป็นถุงใส่ไข่ใช่ไหม
ใช่
อา
ซื้อไปเยอะเลยนะคะก็คงซื้อกลับไปใช้ที่บ้านละมั้งอาจจะเป็นแม่มาให้ไปซื้อหรืออะไรยังไงเป็นลูกกตัญญูไหมยังไงก็ไม่รู้นะแต่ทีนี้หลังออกจากร้านเท่านั้นแหละก็เลยถึงบางอ้ออ๋อไม่ได้ซื้อไปใช้เองหรอก
อา ครับ เออ
นี่ค่ะ
อ้าว
เห็นยังเห็นยัง
ปาไข่ใส่ร้านตัดผมเหรอครับ
อ้าวเต็มกระจกเลย
ถูกต้อง
โอ
นี่ค่ะที่ซื้อมาเมื่อสักครู่นี้ไปปาใส่กระจกร้านตัดผมอยู่ห่างจากร้านขายไข่ไก่เนี่ยไปแค่300
้
เมตรเองปาไป5 ครั้งครั้งสุดท้าย หมดถุงเลยเหมา ปาไปทั้งถุงนะคะจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วง 3 ทุ่มของวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะช่างตัดผมเขาก็เลยนำคลิปมาร้องเรียน กับนักข่าวให้ผู้สื่อข่าวช่อง 7HD ของเรามาดูบอกว่าเนี่ยตอนนี้ยังงงอยู่เลย สองคนนี้เขามาปาไข่ใส่ร้านทำไมอะไม่พอใจอะไร ตอนเกิดเหตุเนี่ยร้านก็ปิดแล้วพอรุ่งเช้าช่างอีกคนเข้ามาเปิดร้านเห็นสภาพกระจกโอ้โห ไข่นี่เต็มเป็นคราบเลยก็เลยนำหลักฐานนี้ไปแจ้งความนะคะ
ก็บ่เคยมีปัญหาอย่างกับใครเลยเจ้า ก็บ่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่ากับลูกค้านี่ก็บ่มีเลยเพราะว่าลูกค้าเป็นคนน่ารักมากๆเลย
ตรงนี้ได้แจ้งความไว้หรือยังคะเจ้า
แต่ว่าไปแจ้งความมาแล้วค่ะ
เจ้าแล้วตังตำรวจเป็นว่าอย่างไรพ้องเจ้า
ก็ตำรวจมันจี้ไปสองประเด็นก็คือว่าประเด็นแรกก็คืออาจจะเป็นร้านคู่แข่งอย่างเงี้ยเจ้าแล้วประเด็นที่สองนี่ก็คืออาจจะเป็นความคึกคะนองของวัยรุ่นอย่างเงี้ยเจ้า
ทางร้านแจ้งความไว้แล้วนะคะเดี๋ยวนำเรื่องนี้โพสต์เตือนภัยด้วยก็หวังจะให้พลเมืองดีช่วยแจ้งเบาะแสกันหน่อยใครแจ้งเบาะแสไปจนนำไปสู่การจับกุมตัวได้ทางร้านมีสินน้ำใจให้นะคะ
มีคุณผู้ชมมาแสดงความเห็นบอกตัดผมไม่ถูกใจหรือเปล่า
ไม่เลย อันนี้ก็คิดเหมือนกันเอ๊ะหรือตัดผมไม่ถูกใจหรือยังไง
เอาทำไมไม่มาบอกกันดีๆล่ะ
คราวหลังถ้าจะปาแบบนี้ช่วยต้มมาก่อนได้ไหม <laughs> เพื่อบางใบมันไม่แตกยังพอเอาไปทำประโยชน์อะไรได้บ้าง
จะได้ไม่ต้องเลอะเทอะนะ
จะได้ไม่ต้องเลอะเทอะ
ผิดวัตถุประสงค์ไม่ได้อีกนะต้องตามตัวให้ได้ไม่งั้นเดี๋ยวผวานะยังจับตัวไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะซื้อไข่ก็ต้องทำกับข้าว
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ